อุ้ยเธอ
ค่ะ
ไวๆปรุงสำเร็จแบบชามเนี่ยอร่อยฟินจริงๆนะนี่มีเนื้อไก่และมีผักด้วยดูสิรสชาติกลมกล่อมสุดๆเลยอะ
ใช่แล้วค่ะครูหนูอ่ะบอกเลยค่ะว่าขายดีมากมากยิ่งตอนหนูขายนะอุ้ยขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ
เลิศมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะครู
ถึงว่าของเขาอร่อยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เลิศมาก
แต่ว่าแต่ครูเมื่อไหร่จะสอนหนูคะวันนี้ หนูอ่ะมีนัดร้องเกะกับผู้ชายนะคะ
เอะอะก็นัดผู้ตลอดเลยอะอีกสักสองคำได้ไหม
อัน ได้ค่ะ
คำว่ารักกับคำว่ารอเอ้ย สอง
เยี่ยม
เฉียบเหรอคะ
ค่ะ
นี่อยากร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะครู
นี่รู้จักครูใช่ไหมเนี่ยเธอติดต่อฉันมาน่ะ
รู้จักค่ะ ถูกต้องหนูรู้จักครูอยู่แล้วค่ะ
ครูอะไรคะ
ครูอ้วนไงคะ
เธอช่วยดูหน่อยดูครูอ้วนหรือครูอวบ
ครูอวบระยะสุดท้ายค่ะ
นี่ไม่ใช่มะเร็งนะ ครูอ้วนหรือครูอวบอะไรดีเธอพูดดีแต่แววตาเหมือนแบบมองแบบครูอืดอะ เนี่ยแบบสายตาบูลลี่มากเลยอะ
ไม่เลยค่ะครูขา
หุ่นเธอหุ่นฉันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่เธอยืนสิ
หนูว่าเราก็ใส่ใกล้เคียงกันอยู่นะคะ
นั่งค่ะนั่งค่ะ เธอจะเต่งตึงจริง อยากร้องเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครู
เคยร้องคาราโอเกะกับผู้ชายมาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ
เห็นบอกนัดผู้ชายจะไปร้องคาราโอเกะ
ก็เนี่ยนัดวันนี้วันแรกเลย
มันเป็นการเทียบเสียงกันแบบเวลาแบบก่อนจะร้องคาราโอเกะอะปะดาไปดูปั๊บปุ๊บไปดูปาปะลาปะลาไปดู
ค่ะ ไป ปั๊บบูบลาบลาลา
ลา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 ฮูวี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 ฮู
ฮ่า
เฮ้ย เสียงเธอนี่ก็เสาใช้ได้เลยนะ อยากจะร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การร้องเพลงเนี่ยมันต้องออกเสียงให้มันแบบว่าจากกระบังลม
ค่ะ
ภาษาไทยนี่ต้องเก่ง
ภาษาไทยต้องเก่งเหรอคะ
แต่เธอลองพูดดิเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดฝักพักเย็น
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดค่ะ
เช้าฟาดฝักพัก
ไม่ใช่ค่ะชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
เฮ้ย เธอได้นี่
ได้เป็นบางคำค่ะครู
เอาล่ะคะเอาเปลี่ยนคำก็ได้
ค่ะ
รถยกยกรถยกขึ้นรถยกรถยก
รถ
อะไรคะ
ก็รถเลยค่ะครู
รถยก
รถยก
ยกรถยก
รถ
รถยกยกรถยกขึ้นรถยกเอาผิดเลยครู
แหน่ครูก็ด้วยค่ะ
อยากจะร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะครู
เอาเพลงอะไรดีเอาศิลปินที่เธอชอบแล้วแบบตอนนี้กำลังโด่งดังเลยอ่ะ
เอาแบบดังๆกำลังเป็นกระแสเลยไหมคะ กะลาค่ะครู ตอนนี้เป็นกระแสดัง
กะลา
ใช่
เขายื่นฟ้องขึ้นศาลกันอยู่ อะไรของเธอเนี่ยเอาศิลปินสิ
ก็ไม่ดังตรงไหนคะครู
อ๋อกะลาชอบเพลงกะลาใช่ไหมแต่เธอร้องเพลง่นี้เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ใช เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
เธอพูดเองนะ
ก็บอกให้ร้องเพลงไม่ได้พูดซะหน่อยครู
อ่ะเอาเปลี่ยนเพลงก็ได้เอาแบบจอห์นนี่แอนหลุยไหม
ยังไงคะครู
ยุค 90 เนี่ยแปลกใจจริงๆงงจังเลย
แปลกใจจริงๆงงจังเลย
เพราะฉันไม่เคย
เพราะฉันไม่เคย
จะคิดมาก่อน ว่าเธอจะมาว่าเธอจะ
จะ
มาข้อคือดีเกิดอยากปรับตัวยังไงยังไงเธอลังเลใจจริงๆอ่ะยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยยังไงดียังไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจที่จริงอ่ะจริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าใจ
ดี แบบ จริงๆยังไงดี ยังไงดี เธอใจก็หลอกไม่
เอานะเกรงใจ
เฮ้ย
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
เฮ้ย
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
เฮ้ย
ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่
เก่ง
ขอโทษทีนะขอโทษทีนะเอ้ยขอโทษทีด้วย
เอานะเกรงใจ
ขอโทษทีนะคะ
อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
โอ้ ย เกรงใจหนูนิดนึงนะคะ
อะไรคะกำลังสอนร้องเพลงอยู่ค่ะ
แหม นั่นน่ะสิแล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดฉันจะทำไมเหรอจ๊ะ
แหมมันลอยหน้าลอยตาทำสวยเดี๋ยวก็ตบเขาให้
อ้าว
นี่ตบด้วยอะไรจ๊ะ
ฉันไม่ตบด้วยมือหรอกฉันจะตบด้วยปากแล้วก็ตวาดด้วยลิ้น
ครูค่ะ
อะไรคะ
เขาจะตบหนูด้วยปากตวัดด้วยลิ้นค่ะ
แหมเมื่อกี้มันเอาลิ้นออกมากระพือเหมือนออดิชั่นลิ้นเข้าไปในตัวด้วยค่ะ
ไม่ได้ออดิชั่น ไม่ได้เลยร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลย
ครูค่ะเขาว่าครูร้องเพลงไม่ได้เรื่องค่ะ
ใครว่าใคร
นี่
นี่ฉันนี่ครูอ้วนนะ
ครูอ้วน
นี่ผมตาไม่ถึงเลย
ดูจากรูปร่างก็อ้วนนะเนี่ย
ใครอ่ะ
ครูอ้วนไงสอนร้องเพลงไงเธอร้องเพลงอะไรได้อ่ะสิ
กรุณาฟังให้จบ
เฮ้ย กรุณาฟังให้จบ ร้องได้ใช่ไหม
ได้สิ
ครูก็ร้องได้เอามาอยากดูใครก่อน
อยากดูครู
นี่อยากดูใช่ไหม
ใช่
ครูส่งลูกศิษย์ไปก่อน
ได้
ไม่หลินได้ใช่ไหมคะ โชว์มันไปให้ลูกศิษย์ก่อนเดี๋ยวเจอกับลูกสัตว์ เอา
ได้สิเอาเลยโชว์เลยค่ะ
กรุณาฟังให้จบ
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันนั้นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเอ๊ะคงคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอ
เป็นไงเป็นไง
มันไม่ได้เรื่องเลยค่ะคุณครูขาแล้วคีย์นี้นะคะเป็นคีย์ที่ต่ำมากเขาเรียกว่าเป็นแบบคอร์ด G G flat นะคะ G flat เพลงนี้ถ้าเป็นเลเวลที่จะดีกว่านี้นะคะมันไม่ใช่ G flat ค่ะมันต้องเป็น G คอนโด
ร้องเลยครับร้องเลย
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ช่วงร้านมหาสนุก
ใส่ขนมจีบลงไปครับ
ขนมจีบอยู่ข้างล่างนะแล้วก็เดี๋ยวกุ้ยช่ายอยู่ข้างบน
เดี๋ยวผมปรับเวลาเลยนะ โอ้ตึ๊บ
แค่นี้ก็รอเท่านั้น ง่ายมาก
สะดวกสุดๆเลยครับพี่ทอม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไรล่ะคะ
ตกใจค่ะ สวัสดีค่ะ มิทราบว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรให้เครื่องครัวสมายเติมความสุขให้ทุกครอบครัวรับใช้คะ
มีสิคะ พอดีเนี่ยฉันมีไก่อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยฉันยังคิดอยู่ว่าฉันจะกินยังไงอะคะ
ก็เอาไปกินในน้ำสิคะ
ใช่ต้องข้าวลงไปกินค่ะ ไม่ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าฉันมีไก่อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยฉันจะทำเมนูอะไรดี
งั้นขอคิดนิดนึงนะ หนูว่าเอาเป็น ไก่นึ่งสมุนไพรดีไหมคะ ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมีอุปกรณ์เนี่ย ทำยังไงล่ะคะเนี่ย
แล้วอุปกรณ์ไม่ยากเลยค่ะคุณพี่ขาหนูขอแนะนำเลยค่ะ
อะไรคะ
นี่ค่ะ
อุ้ย
หม้อนึ่งสองชั้นสมายค่ะ นึ่งตุ๋นอุ่นต้มครบจบในเครื่องเดียวค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะแล้ว เครื่องนี้มีดีอะไรล่ะคะเนี่ย
อ้าวคุณพี่ครับก็หม้อนึ่ง2ชั้นสมายนะครับตั้งเวลาได้สูงสุดถึง60 นาทีให้ความร้อนได้สูงสุดถึง150 องศาเซลเซียสอาหารสุกทั่วถึงด้วยระบบความร้อนหมุนวนครับแถมทำอาหารได้2อย่างพร้อมกันเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับน้ำหนักเบาเนี่ยเคลื่อนย้ายสะดวกมาก
โอ้ยรสมากเลยค่ะเนี่ย
มันแน่อยู่แล้วค่ะแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายค่ะ
จัดให้ฉันหนึ่งเครื่องเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับผม
ได้กินแล้ววันนี้กินเลย
น้องตัมมี่ นี่พี่มีอะไรจะถามซะหน่อย น้องตัมมี่ชอบเลี้ยงหมาไหมจ๊ะ
ส่วนมากจะชอบกินค่ะ เลี้ยงค่ะ
เฮ้ยงั้นถามถูกหมาแล้วล่ะ
ถูกคนค่ะ
หยอกหยอกหยอก นี่หมาอะไรหวาน
หมาอะไรหวานหมาพุดเดิ้ลไงคะน่ารักหวานหวาน
ผิดหมาขามเพชรบูรณ์เทอเรีย
แต่มาขาม พิษบูพิษบูฉันจำได้
แล้วหมาอะไรเข้าบ้านไม่ได้
หมาอะไรเอ้ยตลกเลยมาเยอะฉันจำได้ ล็อกไว้เหรอ
แหมรู้ทันซะแล้วนี่แล้วหมาอะไรลงถังขยะ
หมาสกปรกไง
กากเดน
นะเขามีแต่เกรดเดน
แล้วหมาอะไร อยู่ด้านนอก
หมาในไง
คิดสุด
นะ ชิสุไม่ใช่เหรอ
หมาอะไรเดินวันเดียว
หมาขาเป๋แล้วมั้ง
พุธเดินมันเดินเฉพาะวันพุธวันอื่นมันนอนหลับหมด
ได้ เขามีแต่หมาพุดเดิ้ลนี่ไปเล่นคนอื่นไป ฉันหัวจะปวดอยู่แล้วเนี่ย
อ้าวหมาอะไรปวดหัวเอา
หมาตั้มละมั้ง
ไหนเห่าสิ
เว้ยเว้ย นี่ผมก็กัดซะแล้วเนี่ย
นี่อย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดนี่หมาอะไรไม่พูด
หมาเป็นใบ
หมานุษย์สองตัวนี่ไง
ไม่ตายแล้ว นี่คำถามเรื่องหมาเนี่ยเอาเวลาไปเสียบหมูปิ้งขายไป
บ้าไม่ได้
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ ไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่ที่ห่างไกลเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าฉันถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย เธอคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะเฮ้ย อุ้ย
เดี๋ยวให้ทีมงานใส่เอฟเฟกต์เอา เป็นไงคะ
เลิศมาก
เลิศมาก
เก่งมาก
อย่าเพิ่งกินค่ะ
อะไรคะ
ตาครูแล้ว
ตาครูแล้วค่ะ
ครูด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะได้อยู่แล้วค่ะ
ครูต้องโชว์ฝีมือค่ะ
หลับตาลงก็เห็นหลับไปนะเธอปฏิตะกะตะกะปฏิตะยุปฏิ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 ข่าวคำไม่รู้ต้องทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายไม่รู้กันแล้ว กันเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่ เธอ
ครูร้องเลิศมากฮงมากนี่สุดๆเลยค่ะครูค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อร้องดี
ดำน้ำแต่ท่อนแรกเลย จุกจิกจุกจิกจุกจิกอย่างเดียวเลยคือ
มันเป็นสไตล์การร้องค่ะ
เหรอ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลย
เอายังไงดีอ่ะ
มันต้องเป็นอย่างอื่น
เฮ้ย
ขอโทษค่ะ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  ขอโทษรถติด
มาช้าแล้วก็มีข้ออ้างว่ารถติดถนนเส้นนี้นะคะไม่มีรถเลยค่ะ
มันไม่ได้ติดรถ
แล้วมันติดอะไรคะ
ติดลม
แก้ตัว
โอ้โหไม่ได้แก้ตัวแต่ถึงฉันจะสายแต่ว่าข้อมูลนี่เป๊ะมันช่วยอยู่แล้ว
ได้จริงป่ะ
คนอย่างเงี้ยไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
ไงกินละเตรวตุลัว
อ้าวให้เอาค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
No ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
บอกว่า Hi
ให้ก็เอามาสิคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
อะไรอะ
เขาแปลว่าสวัสดี
อ้าว สวัสดี
ลุงน้
หาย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 นี่เพื่อนดิฉันเองค่ะเพิ่งกลับจากฟินแลนด์นะคะ
จริงเหรอคะ
ชื่อน้องวีโวค่ะ
อะไรนะ
น้องวีโว
ำวีวีค่ะอุ้ย
นี
อันนี้
่
ใครคะเนี่ย
Teacher Fat ค่ะ
Teacher Fat อะไร Teacher Fat จ๊ะ
ครูอ้วนค่ะ
โอ้
นี่มองไม่ออกเลยครับว่าครูอ้วนนะคะ นี่ครูขออนุญาตไปสอนร้องเพลงกันก่อนดีกว่านะคะขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปนะคะ
ค่ะ
เธอนี่
โอ้ยนี่
เมื่อกี้ลมไม่ค่อย
เป็นไง
เธอ
ดีเลย
เก็บ
บ้าง
ฉันนะเพิ่งกลับมาจากช้อปปิ้งเหนื่อยมาก
กระบังลมดีๆเก็บลมเยอะ
รู้สึกหิวมากเลยรีบมาซื้อไวๆเลยจ้า
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดให้แบบฉ่ำๆเลยนี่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 
ถูกต้อง
จัดไปลูกน้ำจัดไปค่ะ
นี่นี่ นี่ไวไวปรุงสำเร็จในรูปแบบชามด้วยเอกลักษณ์ที่มีมาอย่างยาวนานของไวไวปรุงสำเร็จในรูปแบบซองสู่ความอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยนในรูปแบบชามจ้า
ยังคงเอกลักษณ์ของไวๆปรุงสำเร็จหอมน้ำมันเจียวพร้อมรสชาติกลมกล่อมเส้นเหนียวนุ่มไม่อืดค่ะ
แล้วยังไม่หมดนะคะแล้วก็ยังมีเนื้อไก่ไข่แล้วก็ผักอบแห้งด้วยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยค่ะ
ไวๆปรุงสำเร็จแบบชามเหมาะกับคนที่เน้นความสะดวกง่ายรวดเร็วเพียงแค่เติมน้ำร้อนแค่นี้ แถมยังอิ่มท้องอีกค่ะ
เป็นไงคะ
ตอบโจทย์สุดๆถูกต้องถูกต้องจัดมาเลยค่ะเอาแบบชาม1โหล
ยังไง
โอ้ย
ได้เลยอะค่ะ
ชอบมาก
ขอบคุณมากนะคะ
1 โหลเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยว
ดีเลยค่ะเดี๋ยวขอนั่งนิดนึง
เดี๋ยวจัดให้
อุ๊ย
นะคะ
เลย
ได้เลยเราจะแบบว่าเดี๋ยวแพ็คแบบใส่ถุงให้อย่างดีๆได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอเค เดี๋ยวคุณวีวีคะ
คะ
ไม่ยืนรอรับไวๆเหรอคะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะไม่รีบค่ะไม่รีบ
ค่ะ
อ้าวทำไมถึงไม่รีบล่ะคะ
อ๋อ พอดีว่ารอรับพัสดุรับของสั่งออนไลน์จ้ะ
อ๋อสั่งของออนไ
สั่งของ ออน
ใช
ลน์แต่ไม่
ไลน์
่
ลงที่บ้าน
เออ
มาลงที่ร้านไวๆของเรา
อ๋อ
<laughs> อีบ้า คิดได้ยังไง
เออ
บ้านตัวเองก็มี
เอ้า
ใช่
ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะคะก็พอดีว่าดิฉันมาที่ร้านไวๆก็เลยให้เขาส่งที่นี่เลยทีเดียวไงคะ
ทำไม
อ๋อ
อ๋อมาร้านไวๆก็เลยจะได้พัสดุส่งไวๆ
ใช
ใช่ไหม่นะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะ
ยังไง
พอดีว่าถ้าส่งไปที่บ้านเดี๋ยวผัวฉันด่าจ้า
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เองยังไงก็เตรียมไปไว้ให้ฉันด้วยนะ
ครับ
โอ้ พอดีว่าถ้าส่งไปที่บ้านเดี๋ยวผัวฉันด่าจ้า
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เองยังไงก็เตรียมไปไว้เช้า
ครับ
โอ้
คุณวีวีอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
อ้าวพอดีเลยครับ
ค่ะ
พอดีผมมาส่งพัสดุครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้โห ได้เลยค่ะทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
480,000ครับ
เย้
เย้ยอะไรอ่ะคุณซื้อเหรอครับ
หนูไม่ได้ซื้อค่ะแต่หนูตกใจ
ตกใจอะไร
สินค้า 4-5 ชิ้น 480,000
ของเจ๊เขา
ก็นี่แหละค่ะที่บอกว่าส่งไปที่บ้านไม่ได้
โอ้สามีรู้เลยแย่เลยนะเนี่ย
ดิฉันขอเช็คสินค้าก่อนนะคะเอากล่องใหญ่สุดเลยกล่องใหญ่สุด
เปิดเลยเหรอคะ
สั่งประจำครับโอ้โหี
น่กว่าจะได้มานะเธอเอ้ยรุ่น limited นี่ดูนะว้าย
ไว้อะไรอะ
เป็นอีหยังน่ะ
ส้นมันหายไปไหนข้างหนึ่งคะ
อ้าว
นี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่จ่ายเงินนะมันใส่ไม่ได้
เจ๊ใจเย็นครับปะโถนี่ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกเจ๊ มีปัญหาตลอดที่ผมใส่ให้ดู
ใส่ไงอ่ะ
มันจะใส่ได้เหรอ
น้องช่วยพี่หน่อยพี่ไม่ถึง
อ๋อได้เราต้องยกรองเท้า
ฉัน
อ๋อ
มันติดกางเกงยีนนะสิอะ
แกช่วยเขาแกช่วยเขา
ลองดูลองดู
แกช่วยเขา แกดีๆนะ
มาเลยพี่ เหยียบเข่าสิคะ
ขาพี่สั้น
โอ๊ยคุณพี่คะ
ฮะ
หน้าตาพี่ก็ดีนะคะ เล็บเท้ามีเล็บผมเลย
พี่
พี่ว่างงานพี่ก็ไปเตะบอล
อ๋อโอเคค่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
นี่ ไม่ยากไม่ยาก
ไหน
นี่เห็นไหมเจ๊ดูก่อนแล้วค่อยบอลปะโทนี่
โอเค อ๋อ อ่า
เนี่ย
อ่า
มันจะไปยากตรงไหนล่ะเจ๊ เดินไปได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ได้เหรออย่างเงี้ย
อ๋อ
ยังไม่หมด
อุ๊ยยังไม่หมด
ฉันสั่งมาอีกนี่
มันมีหลายกล่องนี่หว่า
สั่งเยอะครับสั่งเยอะ
หลาย อันนี้เป็น
กางเกงช้างกางเกงช้าง
แกงช้าง
กางเกงช้างแสดงว่าที่บ้านต้องเลี้ยงช้างแน่นอนเลย
ไม่ใช่ช้างอย่างนั้น
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
กางเกงลายช้าง
คนละช้าง
เขากำลังฮิตครับ
ตัวนี้ก็หายาก limited
กางเกงที่มันเป็นลายช้างไม่เคยเห็นหรอไม่เคยดูใน
<laughs> อะไรนี่ขยันแห่
เออ
มันจะใส่ยังไงเนี่ยสั้นจะจู่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โธ่เจนี่มาบ่นเลยหนานี่อยากจะด่าไปด่าที่ร้านค้านี่ผมมาส่งของอย่างเดียว
อุ้ยฉันไม่ใส่หรอกแบบเนี้ย ยังไม่หมด
เอากล่องต่อไปเลยกล่องต่อ
กล่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเขากำลังฮิตกันเลย
อะไร
ตุ๊กตาลาบูบู
เฮ้ย
นี่
กล่องซูมกล่องซูม
ใช่
อันเนี้ยเป็นตัวพิเศษเป็นตัวที่แบบหายากมาก
โอ้โหไม่รู้จักตั้งแต่กางเกง ยังไงอะ
เหรอ
ลาบู
นี่สั่งตัว secret มาเลยเหรอมันแพงมันแพงนะคะเนี่ย
เพื่อเขาคนเดียวเลยนะครับ จ้า
เออ
ฉันสั่งแบบพิเศษไป
สั่งแบบพิเศษแล้ว
ทำไมได้แค่เนี้ย
แกเอาเครื่องสูบลมมาสูบฉันเลย
โอเคโอเค
โตไวๆนะลูกนะ
ตั้งเลย
อะไรก็ไม่รู้ว่ามันจะสูบ
รุ่นนี้จริงปะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
อะไรอะ
โอ้โหเหม็นลมสวน
กินไปขนาดนั้นเลยเหรอ
แกทำอะไรของแกเนี่ย
สูบใครอะ
เอ้า
ยื่นแค่นี้มานั่งขวางผมอยู่นั่นแหละ
ไปสูบตุ๊กตาให้ฉัน
เป็นไง
นี
ของแท้
่ นี่ ตุ๊กตาลาบูบูรุ่นใหญ่พิเศษแบบว่าไฟกระพริบเลย ไซส์ใหญ่ไฟกระพริบนี่ไหนดูซิลาบูบู ว้ายโต ให้ลองจับของแท้แน่นอนตัวนี้
เมื่อกี้ปั๊มลมออกมา อุ้ย
เป็นไง
หน้าก็ใหญ่
เขาขยับได้ไหมวะ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
ตรงนี้ก็ใหญ่ โอ้ย
ยังไง
ตรงนี้ก็ใหญ่
โอ้แสดงว่าลาบูบูเล่นกล้าม
เข่าก็ใหญ่
โอ้ของแท้ไหมของแท้ไหมหลบไปเลยหลบไปเลยหลบไปเลยนี่แหละลาบูบูที่ตามหาไปลาบูบู
เดี๋ยว
จ้ะครับ
มาตั้งแต่10 โมงตอนนี้4 ทุ่มแล้วให้ผมเล่นแค่นี้เหรอครับ ใครก็ได้ ทำไมต้องเป็น
ตัวเด่นเลยนะนี่ตัวเด่นเลย
เราหล่อไงคะเราออกเล็กๆน้อยๆเรตติ้งมันก็จะคงปี๊ดมาเลย เราหล่อออกนิดเดียวก็พอคนจำได้ นี่เดี๋ยว ค่อยพูดแค่นี้ใช่ไหมใช่ ไม่เถียง
ก่อน
ก็เตรียมมาแค่นี้
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากอุดร
เอ้าลาบูบูมาจากอุดรอุ้ยไม่เห็นหยัง
เอามาเห็นงาน
สมีบอก
มาสมี
เดี๋ยวนี่มึงสองคนโทรคุยกันมา ยังไงเนี่ย
ก็ไม่รู้แหละเอาลาบูบูกลับบ้านดีกว่า
เจ๊
เขายังไม่จ่ายไม่ใช่หรอ
เจ๊ 480,000ผมอ่ะเฮ้ยพี่ยังไงเนี่ย
ไม่
พี่มีคนโทรเขามาเฮ้ยเจ๊
ตัวไหมมีตัวไหม
เฮ้ย มีอะไรแล้วพี่มีตัวเดียวมันเอาไปแล้วนะ เจ๊
ตีชาชักยังไง
เฮ้ยหอ
ขอบคุณทุกท่าน
FC
ที่เข้ามาดูเมธาก็รู้ อยู่ที่ไหนขอบคุณนะจ๊ะ เมธากราบไวๆขอกราบน้ำใจของทุกทุกคน
สุดยอด แหล่ได้จริงๆด้วย
บางมีน้ำเปล่าบ้างไหม
เขาขายชาชัก
คุณเขาขายชาชักค่ะ